โอเคครับ วันนี้ก็หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่ใน Roblox เหมือนเดิมนะครับ อยู่ใน map Anime Last Stand นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคน ตั้ง auto click หรือว่าตั้ง macro นั่นแหละนะครับ ทุกคนไม่รู้ทุกคนเรียกว่าไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนตั้งแต่ คนที่เริ่มมาใช้เลยนะครับ หรือว่า มาแบบว่ามาตั้ง macro ใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับ โอเคสำหรับใครที่จะดูแค่ตั้งปุ่มก็สามารถกรอคลิปไปได้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ก็คือทำเป็นเลยนะไปครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ทุกคนให้ทุกคนไป ที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ นี่เป็นเว็บไซต์ของ LD Player นะครับ ก็ ให้ทุกคนเข้ามานะครับ นี่เป็นลิงก์นี้นะ เดี๋ยวผมจะ ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็เข้ามานะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดเอานะครับ นี่ ก็ดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ ก็ดูลิงก์ดีๆครับ ลิงก์นี้นะผมจะให้ไว้ ครับ ถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้ทุกคนสมัครอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมจะไม่สอนสมัครนะครับ แล้วก็ให้ไปโหลด roblox แล้วก็ เขาเรียกอะไร auto click มาเลยนะครับผมโอเคครับ เป็นโปรแกรมนี้นะ หน้าตาประมาณนี้ โอเคแล้วก็กดตกลงไปเลยนะ ถ้าใช้ครั้งแรก นี่ก็กดตามผมไปเลยครับ นี่ก็เปิดไว้ กดตกลงครับ แล้วก็กดกลับ โอเคครับ แล้วก็เราจะใช้อันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ สำหรับใครที่อยากตั้งปุ่มเลยหรือว่าตั้ง set delay เลยก็ ให้กรอคลิปไปนะครับ หรือว่าถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมไปทำ แบบว่า timestamp ให้นะครับ ทุกคนก็ไปเลื่อนหากันเอาเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาทำนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเข้า map กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวที่ AFK นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะตอนนี้โหลดนานไปครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวนะครับที่ เหมาะสำหรับในการฟาร์มด่านที่ 6 ของโจโจ้นะครับ เป็นด่านบอสนั่นแหละ สุดท้ายเลยนะ ก็มันก็ด่านล่าสุดเนาะเป็นด่านสุดท้ายแล้วด้วย ไม่ใช่ด่านสุดท้ายแล้วด้วยเป็นด่านล่าสุดเลยมันก็ ต้องยากกว่าปกตินะครับผมก็ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะ โอเคตัวที่น่าเอาไปก็เดี๋ยว หาก่อนทามิอยู่ไหนอะ โอเคนี่ไงทามิไม่ใช่นามิ <laughs> ยามิลิ้นมากัน ก็ตัวแรกนะครับ ผมแนะนำเป็นยามิเลยนะครับ ยามิแบ็คโคเวอร์นะครับ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ ตัวที่สองครับเป็น พี่ชายของซาสึเกะนะครับ ก็เป็นอิทาจินะ นี่เป็น mythic เหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ นี่ที่ผมแนะนำนะ เป็น ชื่ออะไรอะแฮนค็อกนะครับใช่ไหมผมเรียกถูกปะ แฮนค็อกนั่นแหละโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะผมแนะนำแค่3ตัวนี้ก็ยังไงก็ให้ทุกคนไปเลือกใช้กันเอาเองเลยนะครับผม ครับก็มานี่เลยนะครับนี่เป็นด่าน ล่าสุดนะด่านที่ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ก็เลือก act ที่6เลยนะครับผม ด่านของโจโจ้นะครับแล้วก็เลือกเป็น Nightmare เลยนะครับระดับฝันร้ายนะถ้าเป็นภาษาไทย แล้วก็สตาร์ทไปเลยนะครับผมโอเคครับผมก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้บวกเลข1มาเลยนะครับทุกคนนี่ บวกเลขนะผมจะเรียกเป็นเลขเรียกเป็นปุ่มประมาณนั้นนะกันนะทุกคน ครับเลข1ก็เอาไว้ที่ยามิเลยนะครับหรือว่า ไว้ตัวที่ทุกคนจะวางเลยนะครับส่วนเลข2ก็วางประมาณนี้นะเห็นไหม วางขอบตรงนี้นะเลข3ก็วางกับ เลข2เลยนะครับนี่วางทับกับเลข2เลยนะเลข3แล้วก็ลองกดดูครับ โอเคถ้ากดแล้วมันวางติดใช่ไหม ก็ให้ทุกคนมาบวกเป็นเลข4เลยนะทุกคนนี่ เลยนะครับเลข4แล้วก็กดคลิกซ้ายที่เลข4แล้วก็เดี๋ยวมาตั้ง delay กันนะครับอันแรก โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะตั้งแบบของผมนะ เลข4ของผมจะตั้งไว้ที่แป๊บนึงนะผมขอลบก่อน โอเคเดี๋ยวตั้งเลย เอาสัก500ดีไหมเอาสักเท่าไหร่ดีทุกคน300หรือ500ดี300มันปกติเนาะ เอาสัก360แล้วกันอ่ะ โอเคครับก็มาไว้ตรงอัพนะ ใครอยากได้ช้าก็ ปรับช้าก็ได้นะครับปรับสัก700-800ก็ได้ครับ ผมปรับแค่นี้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับทุกคนว่า มันไวหรือมันช้าก็ ลองปรับดูครับผมแล้วผมปรับประมาณนี้นะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะถ้ามันมีเงินมันก็จะอัพให้เรา อัตโนมัติเลยนะครับทุกคน ส่วนถ้าทุกคนคิดว่า เลข2กับเลข3อ่ะมันไวเกินไปก็ปรับได้เลยนะครับปรับตามใจเลยปรับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวของผมว่าจะปรับอยู่นะแต่ขอดูก่อนนะ โอเคครับอันนี้ก็ชิวๆนะ ไม่น่ามีอะไร วางติดนะ อีกหนึ่งอย่างนะครับสำคัญเลยทุกคนก็ เลข4อ่ะไว้ดีๆนะอย่าให้มันแบบว่า อย่าใกล้ปุ่ม sell นะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามันใกล้ปุ่ม sell แล้วมันจะกดขายนะบางทีผมวางใกล้ ไม่ใช่ดิ บางทีอ่ะวางไกลปุ่ม sell แล้วนะมันก็ยังกดขายเหมือนเดิมนะแต่รอบนี้มันไม่โดนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ ปรับตามผมเลยก็ได้นะยังไง ว่าคอมแรงคอมไม่แรงก็ลองปรับดูครับ เดี๋ยวผมปรับ เลข3ผมนะปรับไว้สัก บอกไว้สัก500แล้วกันนะ delay สักเล็กน้อยนะ ต่างกันนิดนึงนะครับ โอเค โอเค ผมปรับเลข3กับเลข4นะ ส่วน เลข2เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดดู โอเค ก็จะ ช้าลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน่วยมิลลิวิ มันก็จะนานอยู่แล้วนะ เอ้ย มัน ก็จะไวอยู่แล้วนะครับพูดผิดขออภัยด้วย โอเคครับ หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็เหลือแค่ ปุ่ม5นะครับ ปุ่ม5นี่ก็จะเป็นกด retry นะครับผม เป็นการเล่นซ้ำนะ โอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองดูมันสักพักก่อน โอเค ก็ถ้ามันไม่ได้ขายตัวเราออกไปนะ ก็ ถือว่า เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับทุกคน ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะอันเนี้ย โอเค ผมปรับประมาณนี้นะ delay ก็ ถ้าอยากปรับตามผมก็ลองปรับดูครับ เซนะ ก็ประมาณนี้ ไปครับผม โอเคครับทุกคน ก็อันนี้ wave 14 แล้วนะ ผมก็จะมาเตรียมวางปุ่มที่ 5 แล้วนะครับ ก็ปุ่มที่ 5 จะเป็นการกด retry นะครับทุกคน เดี๋ยวรอมันใกล้จบนะครับ เราค่อยกด ก็ยามินี่ผมมั่นใจนะ เพราะว่าผมใช้จนผมฟาร์มได้แล้วอะผมฟาร์มได้ เขาเรียกอะไร โจโจ้อะมา2ตัวแล้วนะ โอเค ปุ่ม 5 นะ ปุ่ม 5 ก็มาตั้ง delay นะครับ เป็น 1,000 วิหรือว่า 1,100 วิเลยนะ มิลลิดิ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่วิ ดูหน่วยดีๆนะทุกคนเป็นมิลลิวินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ดูเลย ผมจะปรับเป็น 1,100 แล้วกันนะ delay นิดนึง โอเคครับ ตัวอื่นแบบว่าตัวอื่นที่ทุกคนใช้อะผมไม่รู้นะ แต่3ตัวนี้ผมคิดว่า น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าค่าวางก็ ไม่ได้แพงแล้วก็ ค่าอัพก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ว่ายามิ buff ออเซอิงนี่ผมการันตีให้ได้เลยนะครับ ใครมี ก็ชิวๆเลยนะครับ วางตัวเดียวก็ไหวเลย สำหรับยามินะ ตัวอื่นผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมใช้แค่ยามิ ก็ยังไงก็ มีตัวดีๆ หรือว่าใครแนะนำอะไรมาก็บอกผมได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จบ wave ที่ 15 แล้วนะ แล้วก็เอาปุ่มเลข 5 ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาแปะไว้ตรง ดีไซน์เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็วางดีๆนะครับ อย่าไปใกล้ปุ่ม next หรือว่าปุ่ม กลับออกไปหน้าล็อบบี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมากด return กันดู แล้วก็เดี๋ยวจะกดให้ดูอีกรอบนะครับผม โอเค โคตรสวยเลย คือแบบสวยจัดมันติดต้นไม้นะทุกคน ก็คือด่านมันก็จะมีแบบ มุมต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามุมเมื่อกี้มุมเดียวนะ แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นมุมประมาณนั้นนะ นานๆทีจะเจอแบบว่ามุมต้นไม้นะครับทุกคน ก็ทำใจนะครับ ถ้าเจอมุมต้นไม้บ้างนะ โอเคเดี๋ยวผมมา สอนบันทึกมาโครนะครับผม ก็ไปที่ตรง ฟันเฟืองนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะ นี่มาตั้งชื่อเลย ทุกคนจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ผมจะตั้งว่า โจโจ้แล้วกันนะ โจโจ้6นี่ผมจะตั้งแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค จะได้จำง่ายๆ โอเค ก็กดตกลงนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโจโจ้6แล้วนะ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับทุกคน กดไปเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ คิดว่าตั้งปุ่มตั้งอะไรโอเคแล้ว แบบว่า คิดว่าแบบว่า work แล้ว โอเค แบบว่าเยี่ยมอะไรแบบนี้พร้อมใช้งานก็ บันทึกไว้เลยนะครับ เพราะว่า รอบหน้าเราจะได้แบบว่าเข้ามาแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้มันติดต้นไม้นะ ผมขอรีหา แบบว่าที่มันไม่ติดต้นไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้จบแล้วก็มันติดท้ายให้เองนะครับ แบบชิวๆไม่คิดอะไรเลย ว่า ตามนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปเลยละกัน โอเคครับทุกคนนี่นะครับ มุมที่ผมบอกนะ ก็จะเป็นมุมนี้เลยนะ มุม เนี่ย มุมปกตินะ ปกติมันจะยืนมุมนี้นะทุกคน นานๆทีก็จะยืนติดต้นไม้นะ แต่มุมนี้น่าจะมาประจำที่สุดแล้ว โอเคครับ อันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ ก็คือผมเปิดแบบว่า ออโต้คลิกไว้เลย แล้วก็แบบนั่งดู อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ มันก็จะวางตัวแล้วก็จะอัพตัวให้เราเองเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเร่ง speed คลิปให้นะ เอาว่าแบบให้ดูแบบเร็วๆไปเลยนะครับทุกคน ไม่อยากตัดเยอะนะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนดูให้จบ อยากให้แบบว่า ทำได้ทุกคนนะครับผม โอเคครับ ก็ น่าจะมีคนทำแล้ว แต่ว่า ก็นั่นแหละครับ โอเคครับ ทุกคนก็เราสามารถ พับจอออกมาได้นะสำหรับโปรแกรม จำลองมือถือหรือว่า LD หรือว่ามูมูอะไรแบบนี้ก็พับจอออกมา ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงหรือว่าดู YouTube นะครับ ก็จะไม่ส่งผลอะไรนะ ก็นี่นะครับ ช่องผมก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็จะมี คลิปนะครับผมนี่ แล้วก็จะมี live stream นะครับผม คลิปยูตะผมก็เพิ่งลงไปนะครับฝากไปดูด้วยนะทุกคนไม่รู้คลิปนี้ได้ลงวันไหน มันก็เป็นคลิปเก่าๆแล้วนะโอเคครับ ตอนนี้ 4,000 sub แล้วนะทุกคนใครมาใหม่ก็ฝากกด sub ให้ด้วยนะ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมอีกครั้งนะครับว่า มันจะเล่นจบแล้วก็กด รีชายต่อให้เราหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเร่งเป็น speed ให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่า มันก็นานนะครับถ้าแบบว่าไม่เร่ง speed อะ โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ไม่ใช่ชอบดิถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์หรือว่า ดูแล้ว ทำได้ได้ไม่ได้ก็ เม้นบอกผมด้วยนะครับผมก็พยายามแบบว่า ให้ทุกคนทำได้เนาะแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องไปนั่งเล่นอ่ะมันเหนื่อยนะทุกคนก็นั่งแบบ AFK เอาละกันนะ ถึงแบบนี้มันจะไม่ค่อยชอบให้เรา AFK ก็เถอะก็ ตอนนี้ AFK ได้ก็ AFK ไปนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ JoJo Over Heaven นะครับผมหรือว่าโจทาโร่นั่นแหละผมไม่ค่อยได้ดูไงอาจจะเรียกผิด ก็ สามารถหาได้ชิวๆนะผมว่า ก็แบบว่าตั้ง macro มันก็มีผลดีนะแล้วก็ ไปดูการ์ตูนไปแบบว่า ไปกินข้าวแล้วก็ปล่อยจอไว้นะครับทุกคน ก็ ชิวๆครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนก็ ขอคนละไลค์หน่อยนะครับหรือว่าอยากให้ผมมาตั้ง macro อันไหนก็บอกก็ได้นะ อันไหนมันทำได้ผมก็จะมาลงแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่2อย่างที่มันลงได้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือว่า stream หน้านะครับ คลิปนี้ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ไปแล้ว